อ๋อ
ครับ
ก็น้องนัทเป็นคนตรงๆนะครับ เห็นเซลล์มาเยอะก็ชอบใจตรงนี้นะครับ การ
ครับ
บริการแล้วก็การดูแล นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรู้จักกันมาเป็นปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ได้ออกจริงๆก็วันนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ ผมได้สมหวังไปอีกหนึ่งคัน
ครับ
นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคันที่สี่ที่สามที่สี่นะครับ
ที่ 3 ที่4ที่5นะครับก็
ต่อไปนะครับเรื่อยๆ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันอังคารที่ 21 มิถุนายนนะครับ 2565 นะครับ วันนี้ก็ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้ผมออกมาข้างนอกนะครับ มีภารกิจนะครับที่จะนำรถบรรทุก 6 ล้อนะครับ กระบะบรรทุกนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ จากโชว์รูม Isuzu นะครับ ก็ได้ ขายแล้วก็ วันนี้จะนำรถไปจดทะเบียนที่ขนส่งนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากโคราชนะครับ ก็เรามีบริการ ที่ครบถ้วนแล้วก็ง่ายดายสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ในการซื้อรถบรรทุกไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แนะนำตลอดในทุกๆขั้นตอนนะครับ เพื่อให้เรื่องยากนั้นกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ก็ลูกค้าก็ทำตามคำแนะนำของผมเนาะ จนออกรถจนจดทะเบียนนะครับ เราก็อำนวยความสะดวกแล้วก็บริการกันตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวก็เดินทางกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศที่ผมจะ นำรถไปจดทะเบียนให้ลูกค้านะครับ ก็จะได้ป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็วิ่งงานได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขนส่ง สระบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมเอกสารก่อนนะฮะ นี่ก็จะมีตั้งแต่ใบแรกเป็น รายการที่บรรจุรถเข้าประกอบการมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกไม่ประจำทางนะครับ เป็นป้ายเหลือง นะครับเข้าร่วมประกอบการนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับ มีใบบรรจุรถใบแรกนะครับ แล้วก็เป็นเอกสาร แบบคำขอจดทะเบียนรถนะครับ หนังสือแจ้งจำหน่าย แล้วก็ใบเสร็จ ค่าตัวรถจากตีเพชรอีซูซุเซลนะครับรถบรรทุกอีซูซุ พวกใบเสร็จรับเงินนะ ใบเสร็จจากอู่นะครับ ที่ต่อตัวถังมาก็เป็นกระบะนะครับ อู่ก็แนบรูปมาให้พร้อมเสร็จเรียบร้อยเลยเป็นลักษณะรถ กระบะ บรรทุกนะครับ เอกสารจากไฟแนนซ์ก็นำหนังสือรับรองการเช่าซื้อนะครับ เอกสารจากไฟแนนซ์ขอจดทะเบียนรถยนต์นะครับ ก็มีเอกสารจากไฟแนนซ์การยินยอมให้ผู้เช่าซื้อนำรถเข้าร่วมประกอบการนะครับก็กรณีนี้เลย เพราะว่าจะจดป้ายเหลืองแบบเอารถเข้าร่วมประกอบการของผู้อื่นนะครับ อันนี้คือ หนังสือยืนยันการชำระเงิน ก็เป็นการแจ้งว่าไฟแนนซ์ได้จ่ายเงินให้กับบริษัทผู้ขายรถในที่นี้ก็คือหจก.คิงยนต์นะครับ ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีของไฟแนนซ์ ตัวนี้เป็น สัญญาเช่าซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นหนังสือรับรองห้าง ของผู้ขายรถยนต์นะครับ แล้วก็หนังสือรับรองบริษัท ของไฟแนนซ์นะครับ หนังสือมอบอำนาจนะครับ จากไฟแนนซ์หนังสือมอบอำนาจจากไฟแนนซ์นะครับมอบอำนาจให้ ไปทำการจดทะเบียนนะฮะ นี่ครับผู้รับมอบอำนาจคือผมนะครับ นี่คือผู้เช่าซื้อนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน หนังสือมอบอำนาจอีกนะครับ จาก ผู้เช่าซื้อหรือเจ้าของรถนะครับให้มาทำการจดทะเบียนแทน หนังสือสัญญาเข้าร่วมนะครับก็จากบริษัทที่เป็นเจ้าของประกอบการนะครับออกหนังสือสัญญาให้ผู้เช่าซื้อรถนี่เข้าร่วมในประกอบการของเขานะครับ ก็ต้องมี หนังสือรับรองห้างของผู้ให้เข้าร่วมแนบมาด้วยพร้อมกับ ตัวบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของ ผู้ให้เข้าร่วม มีหนังสือมอบอำนาจ จากเจ้าของประกอบการนะครับให้ผมมากระทำการ ทางด้านทะเบียนให้กับผู้เช่าซื้อรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหางพรบนะแล้วก็พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ แล้วก็เอกสาร ด้านท้ายก็จะเป็น รายละเอียดสเปครถนะครับ ที่ทาง ISUZU ยื่นแบบกับกรมการขนส่งทางบกนะครับดออิ่งอะไรต่างๆนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ยากอะไรครับเพราะว่า ทางบริษัทผู้ขายรถก็จะเตรียมเอกสารพวกนี้ไว้ให้ ก่อนที่จะมาทำการจดทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อขั้นตอนต่อไปกันเลย ก็ยื่นเอกสารให้กับฝ่ายตรวจสภาพแล้ว เดี๋ยวกำลัง รอคิวนะครับ ตอนนี้ก็ได้บัตรคิวฮะลำดับที่ 13เขาก็จะเรียกคิวแล้วก็เอารถเข้ามาตรวจสภาพนะครับ ก็เข้ามาจากถนนใหญ่ก็จะมาเจอนี่เลยครับ ฝ่ายตรวจสภาพรถนะครับ ตอนนี้ก็รถคิวลำดับแรกก็กำลังจะรอเข้าตรวจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปที่เราจอดรถรอกันไว้ก่อน นะครับ แล้วนี่ก็เข้ามา ข้างในนะครับ ลงไปด้านหลัง ถ้าเป็นที่จอดรถ สำหรับ รอการตรวจสภาพนะครับ แผ่นป้ายหมายเลขลำดับคิวที่จะเข้าเรียกเข้าไปตรวจทีละคันทีละคันนะครับ นี่ก็มีคิวที่2คิวที่3ของเราได้คิวที่13เดี๋ยวเราเดินไปที่รถของเรา วันนี้ก็คงจะนานหน่อยครับ เพราะว่าสระบุรีรถบรรทุกเยอะ นี่รถเราอยู่นี่ครับ เป็น6ล้อกลาง FRR 210 นะครับ นี่ชื่อผู้ประกอบการนะครับ เราเข้าร่วมประกอบการ เอกสารเราก็ยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ฝ่ายตรวจสภาพ รอเรียกคิวเข้าตรวจ ตอนนี้ก็จดทะเบียน ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาส่งมอบรถให้ที่ขนส่งสระบุรีนะครับ ว้าว อย่างเท่เลยนะครับ ได้ป้ายเรียบร้อยนะครับพี่ต่อ พี่บุ๋มนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่คันที่2ในธุรกิจนะครับพี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงวิดีโอผมมีช่อง YouTube ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูนะครับพี่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้อง
ต้องพูดว่าไงบ้าง
ครับนี่พี่ต่อพี่บุ๋มนะครับ ก็เรามาจากโคราชเนาะตอนนี้อยู่ที่ขนส่ง สระบุรีนะครับ พอดีมาเข้าประกอบการ อะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่บุญประกอบ
บุญประกอบบริการ
บริการเนาะหจกนะครับผมก็อนาคตเดี๋ยวเราจะมีประกอบการของเราเองถูกไหมพี่
ของเราเองใช่
ใช่
เราจะโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับ ทั้งพี่ต่อและพี่บุ๋มนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจให้นัทนะครับ ตั้งแต่ เริ่มจองรถเนาะ
ครับ
จนวันนี้มาจดทะเบียนเสร็จได้ป้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
ก็อยากให้พูดถึง ว่าประทับใจหรือว่าการบริการของเซลล์เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อ
<laughs> ครับ
ก็น้องนัทเป็นคนตรงๆนะครับ เห็นเซลล์มาเยอะก็ชอบใจตรงนี้นะครับ การ
ครับ
บริการและการดูแลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรู้จักกันมาเป็นปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ได้ออกจริงๆก็วันนี้นะครับว่า ต้องขอบคุณนะครับที่ทำให้ ผมได้สมหวังไปอีกหนึ่งคัน
ครับ
นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคันที่สี่ที่สามที่สี่นะครับ
ที่ 3ที่ 4ที่5นะครับก็
ต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับ
ครับ ก็ขอให้พี่ทั้งสองสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็กิจการยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมประสบความสำเร็จแล้วก็ คนขับอะไรเงี้ยดูแลรถอย่างดีเนาะแล้วก็เดินทางทุกเส้นทางเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาไม่มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรื่องการใช้รถติดขัดหรือมีปัญหาตรงไหนก็โทรหาผมได้เลยเนาะเพราะว่าเราบริการตลอดครับไม่ได้ขายแล้วขายเลยครับก็ดูแลหลังการขายให้ด้วยอย่างดีนะครับ
ครับ โอเค ครับผม
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหน้ารถด้วยกันนิดนึงเป็นที่ระลึกนะครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
โอเค ได้ครับ ครับสวัสดี